วิดีโอก่อนนะครับ
บ้าง ถูกบ้าง ใจใครบ้างก็ขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าเรา
คุณราชาเหลือคนเดียว โชติวันมา ลำดับต่อ
เมื่อวันที่ 6 มีนาคม ที่ร้านออสก้า สมาคมนักข่าวพัทยา นำโดยนายอัมพร แสงแก้ว นายกสมาคมนักข่าวพัทยา ได้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์เนื่องในวันนักข่าวแห่งชาติ 5 มีนาคม ประจำปี 2567 โดยบรรยากาศในงานครั้งนี้ได้มีการจัดเลี้ยงสังสรรค์ในรูปแบบง่ายๆ เพื่อความเป็นกันเองแบบพี่น้องร่วมวงการ และสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ เนื่องด้วยในวันนี้เป็นวันนักข่าวแห่งชาติ ทางสมาคมนักข่าวพัทยาจึงได้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อเป็นการตอบแทนสมาชิกนักข่าวทุกคนที่ได้มีการทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยมาตลอดทั้งปี รวมไปถึงเป็นการพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ตลอดจนเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ ความรักความสามัคคีของกลุ่มสมาชิกอีกด้วย
อาชีพที่เสียสละมากๆนะครับ
ได้พี่
เพราะว่าอย่างแรกเลยคือต้องเสียสละในส่วนของการเสียสละวันหยุดทั้งหมดคือวันสำคัญทั้งหมดวันเทศกาลทั้งหมดเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้ไปไหนทั้งนั้นนะครับ
เอาช็อตนี้หรือว่าไงหรือว่าเอาหมดเลย ได้เลย
เพราะว่าต้องคอยดำเนินการไปถ่ายงานสงกรานต์ไปถ่ายงานปีใหม่ไปถ่ายงานอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นจะไม่มีสิทธิ์ลาหยุดในวันหยุดเลย อันนั้นก็เป็นเรื่องเสียสละที่หนึ่งนะครับ เรื่องเสียสละที่สองก็คือเป็นเรื่องของการที่เข้าไปทำข่าวต่างๆนะครับ ก็ต้องไปเสี่ยงชีวิตกับเหตุการณ์ไฟไหม้หรือไม่ก็ไปถ่ายทำรายการที่อาจจะไปเหยียบเท้าใคร บางคนก็โดนวิ่งหลบกระสุนกันนะครับ ก็เป็นอาชีพที่น่ายกย่องนะครับ
ตกใจมาก
เป็นสิ่งที่ แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็อยากจะ ฝากไว้นะครับว่าชีวิตคนเราก็ไม่ยืนยาวเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องที่ผมท้าขอบคุณครับ
ก็จับเลยไหมหรือยังไง ค่ะอันนี้5,000นะคะหนึ่งรางวัลค่ะคุณโน้ตจับมาก่อนเลยนะคะจากนั้น จะจับ คนแรกนะคะ5,000 บาท5,000 บาทนะคะ นายณรงค์สัตยกุลยุ้ยสิริกิริยาคุณราชาเหลือพันเดียว โชติวันมา ลำดับต่อ ไปสับต่อไป4คนไปแล้วคนละ3,000 บาท2,000
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy